สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ สบายดีพี่น้องปองปายคู่สุคนนะครับ พี่น้องฟังลาวแล้วก็พี่น้องคนไทย เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ อ่าบ่บ่รู้ว่ามันเป็นความต้องการอีหยังของเพิ่นนะครับ อ่าเกี่ยวกับอ่าคนลาวที่เพิ่นได้ออกมาเว้านะครับ ได้ออกมา อ่าโพสต์นะครับว่า ถ้าผู้ใด อ่าเจอคนไทยเห็นคนไทยที่ข้ามไปเอาเมียอยู่ฝั่งลาวเนี่ยนะครับ ก็ให้แจ้ง ทาง นายบ้านทางตำรวจให้จับนะครับ อ่าอันนี้นะครับพี่น้อง ก็ เคยเห็นอยู่ครับ เคยเห็นมีบางกรณีพี่น้องที่ไปแล้วนะครับ ไปหาผู้สาวหรือว่าไปหาแฟนเพิ่นเนี่ย แม่นเพิ่นสิใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนอยู่ฝั่งไทยก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เวลาไปอยู่ฝั่งลาวไปบ่ทันได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวแม่นบ่พี่น้องบ่ทันมีเอกสารอีหยังเลยนะครับ เพิ่นก็ไปอยู่บ้านผู้สาวจังซี่แม่นอยู่ครับทางกฎหมายบ้านเพิ่นก็คือต้องไปแจ้งนายบ้านแม่นบ่พี่น้องต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดไปบ่ได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปอยู่บ้านผู้สาวเลยจังซี่ ก็ ได้ยินว่า มันผิดนะครับ พี่น้องนั่นแหละครับ ถ้าเฮาไปโดยถือกฎหมายนะครับ พี่น้องไปโดยถือกฎหมายว่าแต่งงานกันแล้วมีเอกสารหยังกันทุกอย่างไป สู่ขอกันแต่งงานกันเรียบร้อยแม่นบ่ครับก็ไปอยู่ไปมาหาสู่กันได้อันนี้มันก็มีหลายพี่น้องมันบ่ว่าบ่มีนะครับ แล้วก็ ที่ว่าไปหาผู้สาวไปเยี่ยมยามถามข่าวผู้สาว คันไปหาเพิ่นเนี่ยบ่ให้ไปพักอยู่บ้านเพิ่นนะครับก็คือ อ่าให้เฮาไปพักอยู่โรงแรมครับตามที่ฮู้มาพี่น้องได้ยินจากปากคนที่เพิ่นไปมาอันนี้เป็นเรื่องจริงครับแต่ก่อนนี้ที่สาวลาวเพิ่นมาโพสต์แบบนี้นะครับว่าให้แจ้งจับไปคนที่ไปเอาเมียอยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็ อ่า ได้อธิบายบ่ครับว่าไปเอาเมียอยู่ฝั่งลาวเนี่ย อ่า ไปแบบใดไปแบบถือกฎหมายหรือว่าไปแบบที่เว้ามานะครับไปก็คือว่าไปอยู่นำเขาเลยไปพักนำเขาเลยจังซี่นะครับไปอยู่บ้านผู้สาวเลยจังซี่เนาะพี่น้องสาวนี่เพิ่นก็บ่ได้ อธิบายออกมานะครับ แค่บอกว่าถ้าพบเห็นคนไทยมาได้เมียอยู่ฝั่งลาวก็ให้แจ้ง นายบ้านแจ้งตำรวจ ก็บ่ฮู้ว่า ในจุดประสงค์ในเป้าหมายของเพิ่นน่ะนะครับเพื่อสิเฮ็ดเพื่ออิหยังนะครับ ก็แค่ หรือว่าอยาก มี ตัวตนในโลกโซเชียลบ่ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็มีอีกหลายครับที่คนไทยยังข้องใจยังสงสัยว่าการที่คนไทยไปเที่ยว ไป ฝั่งลาวนะครับเป็นหยังตำรวจลาว คือทางการลาวนี่จ้องแต่ถ้าจับถ้าปรับแต่คนไทยแท้ เนาะพี่น้องเอาง่ายๆเนาะพี่น้องพี่น้องคิดคือแอดบ่ครับ ส่วนใหญ่ ที่ไปเที่ยวสปป.ลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนไทย แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็เว้ากันรู้เรื่อง นะครับคนไทยเว้ากันรู้เรื่องเว้ากับ อ่า ทางลาวนี่รู้เรื่องนั่นล่ะครับแฮ่งรู้เรื่องเท่าใด ลาวนี่ก็เอาสิเอาจุดนี่ล่ะจุดที่เฮารู้เรื่องกันนี่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดหยังที่ผิดที่หยังแหน่นิดนึงนี่เขาสามารถที่สิจับที่สิปรับเฮาได้พี่น้องแต่ถ้าเฮาบ่ผิดเฮาก็ยันเต็มที่คือกันนะครับแม่นบ่พี่น้องว่าว่าบ่ครับ แล้ว เป็นหยังจังหวะจั่งซั่นแต่ที่จังเป็นมีแต่คนไทยที่ถูกปรับแท้ พี่น้องก็สิคิดคือกันถ้าเป็นเวียดเป็นแจวนะครับ เป็น นักท่องเที่ยวต่างต่างชาติคือมีจำนวนหน่อยอยู่แล้วแต่ว่าแจวกับเวียดนี่อาจสิหลายนะครับแต่ ถามว่าลาวกล้าไปแตะต้องเขาบ่นะครับ เขาเฮ็ดอิหยังสารพัดอย่างอยู่ในบ้านเมืองเจ้าของคนลาวกล้าเฮ็ดหยังเขาบ่ครับ นะครับสำหรับคนจีนคนเวียดเนี่ย เห็นเห็นแทบที่ ในสื่อในหยังที่เขาลงมานะครับน่าสมเพชเวทนาอีหลีกับคนลาว นะครับที่แบบสาวๆก็ โดน ปูยี่ปูย่ำเราพี่ว่าง่ายพี่น้องนะครับหรือบางว่าบางคนสิมัก ไปแบบนั้นก็เฮาก็บ่ว่ากันนะครับแต่ว่า สิ่งที่ คนลาวได้รับการกระทำจาก คนจีนนะครับ แล้วก็คนไทยไปเที่ยวเอาเงินตาต่าง บ้านเฮานี่เขาไปให้เขา คนลาวนี่ได้ หมุนเวียนภายในประเทศนะครับเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวให้ประเทศลาวแต่คนลาวเป็นหยังคือบ่มักพี่น้อง เป็นหยังคือบ่มักครับแต่เป็นหยังคือไปมัก คนที่มาเอาเปรียบเจ้าของในรูปแบบนั้น นะครับ บ่รู้ว่า คนลาวส่วนใหญ่สิคิด แบบนี้บ่ครับแบบที่ว่าให้คนจีนคนเวียดนี่เข้ามาหลายๆเลยนะครับมากหลายนะครับเขามาข่มเหงมารังแกเจ้าของจังแต่คนไทยนี่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไปหันไปนี่เว้ากันรู้เรื่องแต่คนลาวกลับกลายเป็น คอยกลั่นแกล้งนะครับพี่น้อง แอดก็เลยมาคิดนั่งคิดนะอยู่ครับเห็นหลายๆคนหลายๆช่องเพิ่นก็เว้าเรื่องนี้คือกันครับเว้าเรื่อง แม้แต่คนลาวเองนะครับเพิ่นก็เว้าคือกันว่า คนไทยไป โดน ทางการลาว พยายามที่สิจับสิปรับสิ เอาเปรียบทุกอย่างวันต่อพี่น้องคืออยากได้เงินคนไทยหลาย นะครับ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านอื่นเมืองอื่นที่เพิ่นเข้ามานั่น คือบ่สามารถที่สิเอาหยังเขาได้เลยนะครับ ก็เลยต้องเอากับคนไทยนี่แหละ ถ้าหางที่คนที่ซอยเหลือเจือจุนกับประชากรชาวลาวนี่ครับ ก็คือคนไทยแท้ๆ เว้าเป็นนั่นซะพี่น้องเนาะ คนที่ให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักพิง ให้งานให้การเฮ็ดหลายที่สุดก็คือคนไทยพี่น้องนะครับ เข้ามานะครับ คนสปป.ลาวเข้ามาเฮาคือบอกไงว่าเฮาสนับสนุนทุกอย่างพี่น้อง แม้แต่การเฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังสารพัด เฮาสนับสนุนคนลาวคือหยังนี่ เพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ ที่เขาไปเบิ่งอยู่ในช่องของลาวนั่น มีแต่คนไทยล้วนพี่น้องนะครับ คอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์คนไทย คอมเมนต์คนลาวเองนี่ พอเขามาคอมเมนต์กันก็มีแต่เรื่องคล้ายๆแบบว่า เอ่อ อิจฉาตาร้อนกันนั่นล่ะพี่น้องนะครับ มาคอมเมนต์ อ่า พวกเจ้าที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ก็อยู่เมืองนอกกันละ อยู่ไทยไปบ่ต้องกลับมาเมืองลาว มีแต่ทำนองนี้แม่น คนลาวคือเป็นแนวนั้นครับ เกลียดชังอีหยังกับคนไทยขนาดนั้นนะครับ ไอ้บางคนน่ะที่เว้าที่ว่าบ่ให้ไทยไปข้ามไปฝั่งลาวบ่ให้ไทยไปเที่ยวนั่นนะครับ ถามเนี่ยครับ พวกเจ้าน่ะข้ามมาฝั่งไทยจักเทื่อแล้วนะครับ พวกเจ้าเกิดความอิจฉาริษยาอีหยังกับคนไทยแท้ เกิดความอิจฉาริษยาอีหยังกับคนบ้านพวกเจ้าเองที่ข้ามมาทำมาหากินอยู่ในฝั่งไทยนะครับ หรือว่าพวกเจ้าบ่มีปัญญาสิมาแล้ว พวกเจ้าเลยอิจฉาคนอื่น แม่นบ่ครับ พี่น้องคิดว่าจั่งซั้นบ่ครับ เฮานี่คนไทยเนี่ยว่าเว้าไปก็คือไม่เว้ายามใดก็คือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ คืออยากว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ว่าคนลาวส่วนหนึ่งสิคิดแบบใด อันนั้นก็บ่รู้จักนะครับ เอาพี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ เกี่ยวกับการที่คนลาวสิเอาแต่เปรียบคนไทยสิแจ้งตำรวจจับนะครับ ไปเที่ยวไปหยังก็สิหาแต่เอาเปรียบจังซี่ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดรัฐพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ